ราคาหมูราคาไก่ใน ช่วงตรุษจีนเนี่ยมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ 3-5% ในกลุ่มอาหารที่อยู่ใน coverage ของเราแล้วกันก็จะมีตัวของ CPF Betagro TFG ประมาณนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเก็งกำไรระยะสั้นผมคิดว่าอาจจะต้องไปดู ภาพทางเทคนิคมากกว่านะครับเพราะว่าภาพผลประกอบการระยะสั้นเนี่ยยังเป็นปัจจัยที่กดดันอยู่ในแง่ของปีนี้นะครับสำหรับนักลงทุนที่อยากลงทุนระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะเห็นการพลิกตัวกลับมาเป็นกำไรได้
นับถอยหลังเข้าสู่เทศกาลตรุษจีนปีนี้ระหว่างวันที่ 8-10 กุมภาพันธ์ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญที่มีผลต่อภาวะเศรษฐกิจและตลาดการเงิน วันนี้ประชาชาติเวลธ์เล่าเรื่องการลงทุนจะพาไปหาหุ้นเก็งกำไรระยะสั้นภายใต้ธีมตรุษจีนที่ยังมีอัพไซด์เหลืออยู่ ไปร่วมพูดคุยกับคุณธนภัทร ฉัตรเสถียร ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จากบริษัทหลักทรัพย์ทรีนีตี้จำกัดครับ สวัสดีครับพี่ธนภัทรครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ชวนพี่ธนภัทรมาแนะนำนักลงทุนสายเก็งกำไรระยะสั้นๆ ภายใต้ธีมตรุษจีน แต่ก่อนที่จะไปหาตัวหุ้น อยากให้พี่ประเมินให้หนึ่งว่ายอด spending หรือว่าการจับจ่ายในปีนี้ จะช่วยสร้างเม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนครับ และถ้าเทียบกับปีก่อนๆ มันจะเพิ่มขึ้นหรือว่าลดลงภายใต้ภาวะ ปัจจัยเศรษฐกิจและกำลังซื้อของประชาชนครับ
ปกติแล้วนะครับในช่วงตรุษจีนเนี่ยถ้าเราไปดูตัวเลขที่เขาสำรวจกันมานะครับเช่นหอการค้าไทยอย่างเงี้ยนะครับเขาก็สำรวจกันมาว่าตรุษจีนทุกๆปีเนี่ยยอดจับจ่ายใช้สอยก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 40,000 กว่าล้านในปีนี้เนี่ยถ้าจะให้มองนะครับว่ามันจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนเนี่ยผมคิดว่าคงจะ ไม่ได้เพิ่มขึ้นมากหลักๆเนี่ยเพราะว่าในปีก่อนนะครับเป็นช่วงที่เรียกว่าพ้นผ่านภาวะโควิดแรงต่างทำให้มันมีตัวของดีมานด์ที่มันคงค้างมาจากช่วงที่มันยังมีปัญหาอยู่นะครับมันก็เลยทำให้ฐานของการ spending เนี่ยในปี 66 เนี่ยมันก็ค่อนข้างสูงขึ้นเหมือนกันอีกปัจจัยหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นปัจจัยบวกในช่วงปีนี้นะครับปี 67 ก็คือเรื่องของ e-receipt นะครับที่เรียกว่าวงเงินมันเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมแล้วกันนะครับเพราะว่าปีนี้เขาให้ 50,000 บาทนะครับเทียบกับปีที่แล้วถ้ารวมใบกำกับภาษีแบบปกติรวมถึง e-tax อะไรต่างๆเนี่ยมันรวมอยู่ที่ 40,000 บาทก็จะเพิ่มขึ้นมาอีก 10,000 บาทนะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้ตัวของปริมาณการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยมีโอกาสเพิ่มขึ้นได้เพียงแต่ว่ามันก็จะมีปัจจัยลบเหมือนกันปัจจัยที่จะลดทอนลงไปก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนี่แหละนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เห็นภาพของการจับจ่ายใช้สอยที่เรียกว่าอาจจะไม่ได้คึกคักเท่าไหร่ทำให้ในภาพรวมเนี่ยทั้งปัจจัยบวกปัจจัยลบเนี่ยผมคิดว่า การเติบโตของยอดจับจ่ายใช้สอยปีนี้นะครับก็คงจะอาจจะเติบโตได้น้อยนะครับหรือว่าอาจจะแค่ทรงตัวจากปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับ
มาดู sector หลักๆที่จะได้รับอานิสงส์จากธีมตรุษจีนไล่เรียงกันหน่อยครับว่า sector ไหนบ้างที่จะได้แรงหนุน
ผมคิดว่ากลุ่มที่น่าจะชัดเจนนะครับจะได้รับแรงหนุนในช่วงนี้ก็คงจะเป็นพวกกลุ่มอาหารอันนี้พูดถึงในแง่ของภาพของ Q1 ปี 67 กลุ่มอาหารกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ เนื้อสัตว์ในกลุ่มอาหารที่อยู่ใน coverage ของเราแล้วกันก็จะมีตัวของ CPF Betagro TFG ประมาณนี้นะครับถ้านอกเหนือจาก coverage เนี่ยมันก็จะมีตัวของ GFPT
ถ้าดูสถานการณ์ราคาเนื้อหมูเนื้อไก่ปรับตัวสูงขึ้นไหมครับถ้าเทียบกับต้นทุนการเลี้ยงแล้วก็จากการปราบปรามหมูเถื่อนในช่วงที่ผ่านมาคลายความกังวลการบริโภคของผู้บริโภคไปมากน้อยแค่ไหนครับ
ราคาหมูนะครับถ้าเทียบกับช่วงปลายปีที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาราวๆสัก 5% นะครับพูดง่ายๆก็คือว่าตอนนี้ราคาหมูอยู่ที่ประมาณสัก70บาทต่อกิโลเนี่ยมันเพิ่มขึ้นจากช่วงค่าเฉลี่ยของ Q4 ปีที่แล้วเนี่ยที่ประมาณสัก60ปลายๆนะครับส่วนราคาไก่ก็ขึ้นมาประมาณสัก 3% นะครับในช่วงเวลาเดียวกันตอนนี้ราคาไก่อยู่ที่ประมาณสัก39บาทต่อกิโลมาพูดถึงในแง่ของ ราคาที่มันปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเป็นไปได้จากหลายปัจจัย
ครับ
เรื่องของตรุษจีนเนี่ยก็คงจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ส่งผลบวกเพราะว่าถ้าเราไปดูย้อนหลังเนี่ยราคาหมูราคาไก่ใน ช่วงตรุษจีนเนี่ยมันก็จะขึ้นมาประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ 3-5% ส่วนเรื่องของการปราบปรามหมูเถื่อนเนี่ยต้องบอกว่าก็อาจจะมีผลบ้างนะครับบางส่วนแต่ว่าจะเป็นผลที่ยั่งยืนหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ต้องติดตามรอดูหลังจากตรุษจีนเป็นต้นไปว่าราคามันยังยืนอยู่ได้ไหมถ้าราคายังยืนอยู่ได้นะครับก็ผมคิดว่าอันนี้ก็คงจะเป็นภาพสะท้อนระดับหนึ่งว่าตัวของหมูเถื่อนเนี่ยมันน่าจะ หายไปบ้างแล้วนะครับแต่ถ้าสมมุติว่าหลังตรุษจีนแล้วราคามันกลับมาอ่อนตัวลงเนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังและอาจจะต้องให้ทางการเนี่ยเร่งปราบปรามมากขึ้นนะครับส่วนในเรื่องของต้นทุนการเลี้ยงนะครับตอนนี้ราคาหมูอยู่ที่ประมาณ70บาทต่อกิโลเนี่ยต้นทุนการเลี้ยงก็อยู่ที่ประมาณ 69-70 นะครับก็จะเห็นว่ายังไม่ได้มีมาร์จิ้นเท่าไหร่สำหรับผู้เลี้ยงรายย่อยส่วนตัวของราคาไก่เนี่ยตอนนี้ราคาขายอยู่ที่ประมาณสัก39บาทต่อกิโลต้นทุนการเลี้ยงก็อยู่ที่ประมาณ39เหมือนกันนะครับยังไม่ค่อยมีมาร์จิ้นเท่าไหร่นะครับถ้าจะให้มีมาร์จิ้นเนี่ยต้องอาศัยเรื่องของการปราบปรามหมูเถื่อนด้วยส่วนหนึ่งนะครับหรือว่าอาจจะต้องรอเรื่องของการฟื้นตัวของ demand แล้วก็ ในแง่ของ ต้นทุนการเลี้ยงเนี่ยแนวโน้มนะครับจริงๆต้องบอกว่ามันก็ลดลงจากปีที่แล้วมาระดับหนึ่งเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะตัวของต้นทุนอาหารสัตว์ต่างๆสำคัญที่สุดก็คือตัวของกากถั่วเหลืองนี่แหละนะครับที่เรานำเข้ามาจากต่างประเทศนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ลดลงมาประมาณสัก 20% year on year ได้ถ้าเทรนด์ตัวของต้นทุนกากถั่วเหลืองเนี่ย ยังลดลงต่อเนื่องเนี่ยผมคิดว่าก็อาจจะทำให้ภาพของกำไรปี 67 เนี่ยปรับตัวดีขึ้นได้
มาเจาะหุ้นรายตัวกันหน่อยครับ ดูจากแนวโน้มธุรกิจ แล้วก็ราคาอัพไซด์ที่ยังเปิดอยู่ในธีมการเล่นเก็งกำไรสั้นๆธีมตรุษจีน ลงรายละเอียดให้นิดนึงครับ
การลงทุนในช่วงนี้นะครับมันก็จะต้องดูงบ Q4 ด้วยนะครับเพราะว่างบ Q4 ยังไม่ออกนะครับ ซึ่งในกลุ่มของผู้เลี้ยงหมูอย่างเช่นตัวของ Betagrow หรือ CPF ที่เราพรีวิวไปแล้วเนี่ยผลประกอบการ Q4 ก็ยังเห็นขาดทุนอยู่เพราะว่าหลักๆเนี่ยตัวของ Q4 นะครับราคาขายหมูกับไก่ยังไม่ดีนะครับจริงๆต้องถือว่าแย่กว่าปัจจุบันด้วยปัจจุบันราคามันขึ้นมานิดหน่อยละนะครับแล้วก็ต้นทุนการเลี้ยงก็ยังอยู่ในระดับสูงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเก็งกำไรระยะสั้นผมคิดว่าอาจจะต้องไปดู ภาพทางเทคนิคมากกว่านะครับเพราะว่าภาพผลประกอบการระยะสั้นเนี่ยยังเป็นปัจจัยที่ ยังกดดันอยู่ ในแง่ของปีนี้นะครับสำหรับนักลงทุนที่อยากลงทุนระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าก็คงจะเห็นการพลิกตัวกลับมาเป็นกำไรได้นะครับเพราะว่าปี 66 ปีที่แล้วเนี่ย ทั้งตัวของเบทาโกรทั้งตัวของ CPF นะครับก็น่าจะยังเห็นภาพโดยรวมที่ขาดทุน
ครับสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่ธนภัทรมากๆนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ ฝากติดตามรายการประชาชาติเวลเล่าเรื่องการลงทุนได้ทุกวันจันทร์เวลา 2 ทุ่มทาง Facebook YouTube และ TikTok ของประชาชาติธุรกิจ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ